กลับบ้านเรา สื่อกระทิงแฉ เมสซี่จองโรงเรียนลูกที่บาร์เซโลน่าแล้ว โอกาสสู่คืนหญ้าซบตักบาร์เซโลน่าอีกครั้งของ ลีโอ เมสซี่ ยอดดาวยิงอาร์เจนไตน์ของปารีสแซงต์แชร์แมงสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อมีการเปิดเผยว่าเมสซี่ได้จองโรงเรียนในบาร์เซโลน่าให้กับลูกๆแล้วสำหรับการเข้าเรียนในอนาคตอันใกล้ ภายหลังแยกกับบาร์ซ่าแบบโลกตะลึงด้วยปัญหาทางการเงินของสโมสรเมสซี่ไปลงเอยกับเปแอสเชโดยแม้ประสบความสำเร็จพอสมควรมีแชมป์ลีกเอิงติดมือหนึ่งสมัย และกำลังคว้าแชมป์ต่อเนื่องในซีซั่นนี้ แต่ความสัมพันธ์ของกับแฟนๆปารีสดูไม่ค่อยดีนัก มีเกมที่โดนแฟนบอลโห่ใส่มาแล้ว ประกอบกับที่สัญญาทางเปแอสเชของยอดดาววัย 35 ปีกำลังสิ้นสุดลงตอนซัมเมอร์นี้ ทำให้มีกระแสข่าวอย่างต่อเนื่องว่าเจ้าตัวอาจจะได้ย้ายกลับคัมป์นูอีกหน ไปร่วมงานกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างชาบี้ที่เวลานั่งเก้าอี้กุนซือ มีการเปิดเผยจากอาเดรียน ซานเชซ ผู้สื่อข่าวฟุตบอลสเปนที่ระบุผ่านช่องยูทูบมาร์คิวเปลทัสอ้างว่าเมสซี่และครอบครัวของเขากำลังจะกลับไปยังบาร์เซโลนาอีกครั้งด้วยการจองโรงเรียนให้กับลูกๆเอาไว้แล้ว สักพักหนึ่งแล้วที่ผมได้พูดคุยอะไรบางอย่างที่สำคัญ และหลังจากตรวจสอบแหล่งที่มาต่างๆแล้ว ก็สามารถบอกได้ว่าครอบครัวของเมสซี่ได้กำลังจองที่ในโรงเรียนให้กับลูกๆของพวกเขาแล้ว เพื่อที่ทั้งหมดจะได้กลับไปใช้ชีวิตที่นั่นและเจอกับเพื่อนๆอีกครั้ง นี่คือข่าวที่ทำให้เกิดความชัดเจนอย่างว่าอนาคตของดาวเตะอาร์เจนไตน์จะไปที่ตรงไหนเช่นกัน คือการบอกถึงอนาคตของ FC บาร์เซโลนาด้วย มันคือตัวที่บ่งบอกชัดเจนถึงอนาคตของเขา และเช่นเดียวกัน เรายังทราบมาว่าลูกๆของเขาที่โรงเรียนที่ฝรั่งเศสจะสิ้นสุดการเรียนที่นั่นในไม่ช้า สำหรับผมนี่คือข่าวใหญ่อย่างแท้จริง และทำให้ภาพชัดเจนมากกว่า เมสซี่ตัดสินใจแล้วว่าจะไปกับบาร์เซโลนาเช่นเคยนะครับทุกคนมีความคิดอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ